ชาวคิวบาทุกข์หนักหลังประสบปัญหาไฟฟ้าดับเป็นเวลานานกว่าหลายสัปดาห์ ส่งผลให้บางพื้นที่ไม่มีไฟฟ้าใช้นานถึง สิบสี่ ชั่วโมงต่อวัน โดยเหตุไฟฟ้าดับในคิวบานี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน นับตั้งแต่วิกฤตพลังงานทวีความรุนแรงขึ้นเมื่อ สอง ปีที่แล้ว ส่งผลให้มีข่าวลือออกมาว่าปัญหาดังกล่าวนี้อาจจุดชนวนให้เกิดการประท้วงขึ้นทั่วทั้งเกาะ หลังจากที่ประชาชนต้องการแสดงความไม่พอใจต่อภาวะขาดแคลนเชื้อเพลิงในประเทศ ที่ส่งผลให้ต้องมีการปั่นส่วนพลังงานกัน อย่างไรก็ตามระบบผลิตไฟฟ้าของคิวบา ประกอบด้วยโรงไฟฟ้าเทอร์โมอิเล็กทริกที่เก่าแก่ แปด แห่ง รวมทั้งเครื่องกำเนิดไฟฟ้าและเรือไฟฟ้า แปด ลำที่ตุรกีเป็นเจ้าของ ซึ่งทั้งหมดนั้นได้รับผลกระทบดังกล่าว โดยโรงงานผลิตไฟฟ้าหลายสิบแห่ง ทั้งขนาดใหญ่และขนาดเล็กในขณะนี้ ก็ยังไม่สามารถให้บริการได้ เนื่องจากเกิดการชำรุด และบางแห่งเกิดการขาดเชื้อเพลิงอีกด้วย